แม่เอ่อที่ที่ แม่แม่ถ้าเป็นแม่ไม่ได้แม่ใหม่ครับไม่ใช่แม่เก่าสิเนาะแม่เก่าสิ <laughs> ครับ เออ นะ เจอแม่เก่าแล้วก็อุ่นใจนะครับแต่เจอแม่ใหม่ก็ดีใจเหมือนกันนะครับเนาะ
โอ้ยปากหวานจริงๆพ่อคุณเอ้ย <laughs> อันนี้นี่น้องนันน้องนัน
ฮะ
ทางนี้หน่อยคุณแม่คนนี้มาใหม่เพิ่งมาครั้งแรกเพิ่งมาครั้งแรก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอามาใหม่ทุกคนเลยตอนนี้ครับ
เออแม่ใหม่ทั้งนั้นเลยอันนี้อันนี้ครั้งแรกเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่
อันนี้ใหม่แกะกล่องเลยครับ
ครับผม
ใหม่ก็ใหม่
ครับผม ขอบคุณครับ ดีใจมากนะครับเนาะ ก็ นานๆทีนะครับได้เจอกันนะครับปีเดือนละสองครั้งก็ก็ดีใจแล้วครับนะครับส่วนมากก็เจอกันทางไลฟ์สดนะครับเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณมาก นะครับขอบคุณมากครับแม่ แม่นั่งข้างหลังนี่เหงาไหมครับ เหงาไหมครับไม่เหงาเนาะ อะไรนะครับ อ๋อไม่ดีใจนึกว่าชมผมชมรองเท้า ครับผมขอบคุณมากครับ อืมวันนี้แม่ อ่าวันนี้จับมือจับมือจนเสร็จงานแล้วไหมเนาะ จับมือเสร็จนี่กลับบ้านเลยนะครับ นะครับก็ จบไปนะครับเพลงแด่แม่นะครับก็ขออนุญาตมอบให้กับแม่ๆทุกคนนะครับ ฮะ ไม่ต้องร้องใช่ไหม เดี๋ยวพูดแบบนี้นะเดี๋ยวไม่ร้องจริงเหรอ ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ
เอ่อ
ขอบคุณมากครับแม่
ประกาศประกาศ